อาคารเข้ามาเลย อาคารเข้ามาเลยค่ะ นี่เข้ามาได้ไหม เข้ามาได้ไหม เข้ามาแล้ว ว้าว
Familyman คุณพ่อมือใหม่ น้องนิรินทร์จากช่อง Familyman คุณพ่อมือใหม่ จะมารีวิว FIN Children Park เป็นคอกกั้นเด็กสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่พิเศษ ทำจากวัสดุชั้นดี มีห่วงบาสเกตบอล และช่องเก็บของ รุ่น S002 คอกกั้นรุ่นนี้ขนาด Big Size ใหญ่เป็นพิเศษ ผู้ใหญ่สามารถลงไปนอนได้ถึง 3 คน เหมาะที่จะใช้เป็นคอกเด็กเล็กได้ดีมาก เพลเพนทรงสี่เหลี่ยม โครงทำจากท่อสแตนเลสไร้สนิม ขนาดแข็งแรง และที่สำคัญประกอบง่ายมาก ทางเข้าเป็นแบบซิป สามารถเปิดปิดได้ง่าย และมีความแข็งแรง กันลูกน้อยออกมาได้ครับ ในส่วนของผ้าเป็นผ้าออกฟอร์ดเนื้อหนา ครอบคลุมได้ถึงพื้นคอกกั้น กันมด กันแมลง และสามารถระบายอากาศได้รอบทิศ ในส่วนไฮไลท์ มีแป้นบาสเล็กๆ ให้ลูกได้เล่น ด้านข้างมีที่เก็บของขนาดเล็ก ไว้ให้ลูกใส่ของเล่น ทำให้ลูกน้อยมีพื้นที่ส่วนตัว ไม่ต้องปีนออกด้านนอก ไม่อึดอัด สามารถเล่นได้จนลูกโตครับ
จึ๊บออกมาแล้ว บ๊ายบายนี่บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย โอ้เก่งจังเลย
Familyman คุณพ่อมือใหม่ ติดตามไว้เลย